สวีดัสสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านอาหารที่บรรยากาศร่มรื่น อาหารอร่อย ราคาไม่แพง ผมแนะนำที่นี่เลยครับ สถานที่แห่งนี้ สวนมะพร้าวผสมคาเฟ่ ซึ่งภายในร้านจะเป็นยังไงนั้น ก็ติดตามชมได้เลยครับ
ชื่อป้าสมค่ะ <laughs> สมจิตค่ะ สมจิตแสงเม อีก่อนนี้ทำนามันทำไม่ได้ไงคะทำไปก็มีเพี้ยกระโดดมีอะไรอย่างนั้นทำไม่ได้ก็เลยหันมาปลูกผัก เก็บผักขายเข้าตลาด ก็เลยทำกันมาเรื่อยๆ พอดีกับมีโครงการของพ่อหลวงมา ก็เลยเอามาขุดร่องขุดร่องรอบที่เรา แล้วก็ปลูกผลไม้ที่เขาแจกมาปลูกผลไม้พวกมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงฟ้าลั่น พวกกระท้อนกระท้อนก็เป็นกระท้อนนิ่มนวลปุยฝ้ายอย่างนั้นนะ ปลูกเต็มหมดนั่นแหละ ก็พอได้ขายขายไปตลาด ก็ไปเรื่อยๆ เราก็เลิกทำนาทำนาแล้วก็หันมาทำสวนหมด เราขายได้เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เรากินอันไหนเราก็ปลูกอันนั้น พอเหลือกินเราก็ขาย ลูกชายไปเห็นที่เขาไปเที่ยว ไปเห็นที่โน่นเขาจัดอย่างนี้สวนเราก็มีอย่างนี้อยู่แล้วทำร่องอย่างนี้อยู่แล้วเรามาเปิดร้านอาหาร ตอนแรกก็จะเปิดนิดๆน้อยๆ พอดีพอเปิดปุ๊บคนจะเข้ามาเลย ก็เป็นเพิ่มเติมเราขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆลูกก็ขยายกันช่วยกันทำสองคน เราได้เงินมาเราก็มาขุดคลองขุด ร่องน้ำเป็นร่องเป็นร่องไปร่องสวนเราก็เอาผลไม้มาปลูกรอบเลย แล้วก็เอาผักสวนครัวอะไรทุกอย่างมาปลูกแล้วก็เก็บไปขาย
สวัสดีครับ ผมนายอภิเชษฐ์แสงเมนะเป็นลูกของพ่อเหมอแสงเม และนางสมจิตแสงเมนะครับ ชื่อพี่หนึ่งครับ ของเราเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชร มีหน่วยงานของเกษตรมาดูแล จะเป็นแบบคาเฟ่ครับ ครบวงจรครับ ที่นี่ก็มีกิจกรรมพายเรือชมสวน แล้วก็ให้อาหารปลาเด็กไม่เบื่อครับ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปหลายมุมนะครับ มีสะพานถ่ายรูปอยู่ข้างใน ถ่ายแล้วจะเห็นยอดมะพร้าวเห็นน้ำครับ เป็นแบบธรรมชาติครับ เมนูของเราประจำร้านเราก็จะเอามะพร้าวเป็นหลัก จะมีห่อหมกมะพร้าวอ่อนทะเล เมี่ยงคำปลาทับทิมทอด ต้มยำทะเลมะพร้าวอ่อน กินกันหลักพันหลักร้อยนี่ก็อิ่มแป้ครับ ต้องขอบคุณทางมหาลัยราชภัฏนะครับ ที่มาดูแลสวนมะพร้าวผสม แล้วนำคณะนักศึกษานะครับ มาศึกษาดูงานที่นี่ แล้วก็มาประชาสัมพันธ์ แล้วก็มาสอนการดริปกาแฟสดที่นี่เอาอุปกรณ์มาแจกให้ที่สวนมะพร้าวครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับสวนมะพร้าวป้าสมคาเฟ่เด็ดดวงเลยใช่ไหมครับ สำหรับครั้งหน้าผมจะพาทุกท่านไปที่ไหน คงต้องคอยติดตามชมกันนะครับ รับรองได้เลยว่าทุกท่านจะต้องอึ้งทึ่งตะลึงอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ